มีใครแล้วเหรอ อืมอ่ะ mark ไม่ติด มันไกล เอ้า mark ไม่ติดว่ะ มันว่ะ ขับไปแถวแถวบ้านเทเวอร์ไป มันสวยดีก็ นี่ไอตัวนี้มัน มันชื่ออะไรวะแม่ง เวลเก้าสิบเจ็ด เอ้า mark หายแล้วแม่ง
รถเมล์ก็ขึ้นขึ้นบนทางด่วนได้ด้วยเหรอ
ได้ได้ อันนี้คือสายพิเศษครับผม เป็นสายสำหรับนักท่องเที่ยว
คือหน้าหน้ารถมีเขียนว่า downtown มี downtown ไงวะ
<laughs> อ๋อ ตอนนี้เปลี่ยนเส้นทางใหม่ดิเออ ไม่ได้ไม่ได้คนขับรถ ต้องกลับไปรับผู้โดยสารฮะ เออ เราบริการด้วยใจฮะ อ่า
มันขึ้นจริงด้วย
<laughs> เห็นไหมรถรถนี้เป็นรถ เป็นรถที่ดีนะเนี่ย ผู้โดยสารลงโอ้ยลงลงป้ายผิดไงเมื่อกี้ เออ
เอาไปแล้ว ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่นั้นใครก็ไม่รู้
อยู่อ่ะ อ๋อ
ไปเลย มองหน้ามันหน่อยดิ
ไม่มี
<laughs> ซานตาคลอสจริงๆแม่ง <laughs> แล้วดูคนขับแม่งตื่นนอนยังวะเนี่ย <laughs> ใส่ชุดแล้ว สภาพเอาเหี้ยดาวขึ้น
เอาขึ้น
<laughs> ไปไปสนามบินดีกว่าไหม สนามบินเทเวอร์ <laughs> เอาเหี้ย <laughs> ไปผิดทาง ตีวงยากด้วย
เออ
<laughs> Transporter แม่งรถโคตรใหญ่เลยไอสัตว์มึงขนอะไรวะเนี่ย
นี่ทางสปอร์ตของแท้เลย
<laughs> นี่คือ อะไรอะไรแอร์ดีวะมันเขามีนครชัยแอร์เรา เราเอิม
นครป้าย ตำรวจตำรวจเคลียร์นี่เคลียร์เคลียร์
เฮ้ยเราคนดีไม่ยิงตำรวจเว้ย <laughs> เออสู้ดีกว่า
ตำรวจ ตำรวจเบรกรถ
ยิงแม่งเลยตายตาย
สามดาวแล้วแป๊บเดียว
อืมตาย นี่คือรถเป็นรถที่อันตรายนะคัน นี่คือเป็นเป็นบริการเสริมหรือเปล่าของทัวร์ <laughs> เสมือนจริงมาก เพื่อความตื่นเต้นเร้าใจ
มีมีนรก
แม่ง
อ๋อนี่ปล้นบัสใน Prison Break หรือเปล่า
<laughs> แม่งตามจริงๆเลยตำรวจ ไป ไอ้เหี้ยฮอมาสองสามลำโอ้โห <laughs> แต่แม่งผู้โดยสารนั่งโคตรโคตรเรียบร้อยอ่ะ <laughs> มีมือวางไว้บนตักด้วย <laughs> โอ้โหชนเอาเหี้ยมันกระโดดอีกแล้ว
เอามันโดด
เดี๋ยวกูคุ้มกันให้ไหม ไอ้เหี้ยระเบิด
เอาที่ไอพีจียิงเลย มันมันยิงมันยิงพีจี
<laughs> มันบอก มันมันบอกว่าทนไม่ไหวแล้ว
เออกูก็กูก็เข้าใจมัน เข้าใจความรู้สึก
<laughs> มันตายเว้ย
มันฆ่าตัวตาย
<laughs> โอ้ยโอ้
ต่อยทำไม
ยโอ้ยโอ้ย เมาไงมึงดูดิ บนหัวมีมีกระป๋องเบียร์ทั้งสองกระป๋องเนี่ย
กระบองเบียร์
เออ <laughs> ไว้ดูดไงมีหลอดออกมา
ดาวขึ้นดาวขึ้น
โอ้โหสภาพรถดูสภาพรถเมล์นะฮะ <laughs> ดำเลยเชียว อ้าวกูขึ้นรถตำรวจก็ผิดอีก เอาขับไม่ได้เอาเหี้ยล้อล้อไม่มี <laughs> เวรเลย <laughs> เหี้ยขึ้นไปนั่งขึ้นไปนั่งให้ตำรวจยิง
มึงตายเลยเหรอ
ขึ้นไปนั่งให้ตำรวจยิง <laughs> กูก็กดคันเร่งแม่ง รถไม่ไปเพราะยางไม่มีแล้ว <laughs> เสือกขึ้นไม่ได้อีก ไอสัตว์เอ้ย
จะใช่แบบที่ไหน
ว่าไปไปทำภารกิจดีกว่าไป
ไปเชิญมัน
เดี๋ยวเชิญคนอื่นเชิญคนอื่นมาแจมด้วย
มันได้สาระ อันนั้นมันในโกดังนะ
มัน มันยากเว้ยไปไปมันต้องไปกันเยอะอะ